สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปกางเต็นท์กันที่หมู่บ้านรักไทยนะคะ บรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันรับรองว่าถูกใจแน่นอนจ้า
เห็นไหมสักอย่างเห็นไหม
ไม่เบียร์สี่จีไม่เบียร์
ทางเข้าหมู่บ้านรักไทยจ้าทุกคน
เบียร์ค่ะไม่เบียร์กำลัง ห้าจี แล้วอะ
Yes
ไม่เบียร์
โอ้ยสวยเลยไปดู
ถึงแล้วจ้าหมู่บ้านรักไทยนะจ๊ะ แม่ฮ่องสอนนะ
เรื่องมาเดิน
เดี๋ยวเรากำลังจะไปต้าเหล่าซือนะคะ จะ walk in เข้าไปดูซิว่า จะสามารถเข้าไปกางเต็นท์ได้หรือเปล่านะจ๊ะ
มันอยู่ตรงไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
ขับรถวนมารอบแล้วบรรยากาศคือดีมากๆนะคะ อากาศเย็นสบายมากๆ
แล้ววนเข้าไปข้างในนั้นเป็นไงสวยมากเลยใช่ไหมแพร โอ้โห สวยมากเลย เออเราเรากลางกับเขานะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาถึงบ้านรักไทยแล้วนะคะ และนี่ก็คือลานกางเต็นท์ของเราค่ะ สวยไหม เราได้ลานกางเต็นท์ที่ข้างอ่างเก็บน้ำในหมู่บ้านรักไทยเลยนะ ตอนนี้เฟยากับคุณพ่อกำลังจะช่วยกันกางเต็นท์อยู่นะจ๊ะ พื้นที่รอบลานกางเต็นท์ของเราค่ะ คุณจ่อมกำลังขมักเขม้นในการกางเต็นท์ใหญ่เลย วิวสวยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เวลาประมาณสี่โมงเย็นนะ เดี๋ยวเอาไว้ตอนเช้าเราจะมาถ่ายเพิ่มอีก สวยไหมคะ บรรยากาศยามค่ำคืนของหมู่บ้านรักไทยค่ะ สวยไหมคะบรรยากาศยามค่ำคืนของหมู่บ้านรักไทยค่ะ มาชมบรรยากาศของบ้านรักไทยช่วงเช้ากันค่ะ ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงกว่าๆนะคะ ก็ตื่นสายไปนิดนึง แต่ว่าก็ยังพอเห็นไอน้ำขึ้นมาจากอ่างเก็บน้ำสวยงามมากๆเลย นี่คือเต็นท์ของเรานะคะ กางอยู่หน้าร้านเฮงเฮงหมูกระทะ มีเพื่อนร่วมทริปอยู่สองเต็นท์นะคะ ไม่รู้จักกันหรอกค่ะ
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ลากันไปก่อน หวัดดีค่ะ